ดีลลับที่รั้ว King Power Stadium อ๋อ หมายถึงว่าเลสเตอร์ซิตี้ยื่นกองหลัง เซาเปาโล ยี่สิบ ล้านยูโร เดี๋ยวมาพูดให้ฟังว่าเขาคือใคร สกู๊ปเกี่ยวกับกองหลังของซันเปาโลชาวบราซิลรายนี้ที่มีชื่อว่า ลูคัส เบลาเดอร์นะครับ อะไรไปคิดอะไรดีลลับไหน หมายถึงดีลโจ๊กเกอร์ของลูคัส เบลาโด เออ ที่ King Power นะครับ เลสเตอร์เชอร์ไลท์รายงาน สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนในที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ช่วงแรกก็ขออภัยนะครับจำชื่อไม่ได้ต้องอ่านเนี่ย นี่ครับเขามีสกู๊ปมา Who is Lucas Beraldo เออ เดี๋ยวมาพูดคุยกัน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe คือข่าวมาปุ๊บเราก็มาอัดเลยเราก็มาคุยกันเลยนะครับอ่ะ ใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ แน่นอนว่ามันมีข่าวตั้งแต่ช่วง ประมาณบ่ายๆวันนี้เนอะของ ที่ประเทศไทยเนี่ยหรือประมาณเย็นๆทุกท่านก็น่าจะได้เห็นว่ามันมีข่าวว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเตรียมเงินไว้ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ในการที่เตรียมในการเซ็นสัญญาซื้อเซนเตอร์แบ็ก วัย ยี่สิบ ปีนะครับของเซาเปาโล ข่าวนี้ต้องเล่าที่มาอย่างนี้ก่อนว่ามันเริ่มต้นอย่างไรทุกคน รายงานจากสื่อท้องถิ่นของบราซิลนะครับเขาบอกว่า สโมสรซันเปาโลเนี่ยต้องการนะครับที่จะขาย นักเตะรายนี้ออกไปนะครับเนื่องจาก เขาเนี่ยต้องการที่จะ เอาขายนักเตะเนี่ยเพื่อเอาเงินมาเหมือนกับประมาณว่าพยุงสโมสรอะประมาณอย่างนี้แล้วกันคือมีแบบว่าติดขัดเรื่องของการเงินเรื่องของ financial report อะไรนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้ ต้องขายนักเตะออกไปซึ่งนอกจากเลสเตอร์ซิตี้ถามว่า มีใคร สนใจอีกบ้าง แน่นอนว่ามี ลิเวอร์พูลกับเชลซี นะครับนี่คืออีกสองทีมที่ ให้ความสนใจในตัวกองหลังบราซิลรายนี้นะฮะ ซึ่งในเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีรายงานออกมาเขาบอกว่า The Sun เนี่ยแต่อันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับ The Sun บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ให้ความสนใจซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ที่คุยกันอ่ะอาจจะเป็นข่าวลือนะ ค่าตัวเนี่ยสูงไปถึงยี่สิบล้านปอนด์ แต่แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่ง option ของเลสเตอร์ที่จะเสริมทัพในช่วงตลาดมกราคมนี้ด้วยการที่คาลัมดอยเจ็บไปและจัสตินเนี่ยก็ไม่ใช่กองหลังธรรมชาติ และคาลัมดอยก็เจ็บไปใช่ไหมมาเลสกาให้สัมภาษณ์เคยให้สัมภาษณ์ว่า ในตอนนี้พวกเรา หรือแม้กระทั่งผมเองเนี่ย miss คาลัมดอยก็คือแบบคิดถึงเขามากๆเลย เราเนี่ยต้อง นึกถึงเขาบ่อยนะสำหรับคาลัมเนี่ย แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าจัสตินเล่นไม่ดีนะจัสตินก็ทำได้ดีแต่มันไม่เหมือนกัน ระหว่างจัสตินกับคาลัมดอย เออประมาณนี้นะครับซึ่ง สกู๊ปชิ้นนี้เขาบอกว่านะครับ สไตล์การเล่นของลูคัสเบอร์ลาโด เขาบอกว่าเป็นกองหลังที่ ครองบอลเล่นบอลด้วยเท้าได้โอเคยอดเยี่ยมนะครับได้ดีแต่ปัญหาหนึ่งเลยที่เป็นข้อเสียนะของลูคัสเบอร์ลาโดเขาบอกว่า เหมือนกับบางครั้งยังมีความแบบ เฟ้อฟ้าหรือว่ายังมีความแบบ personal error อยู่อะไรเงี้ยส่วนตัว ความผิดพลาดส่วนบุคคลอะไรเงี้ยนะครับ เบอร์ลาโดนะครับเป็นกองหลังนะครับเริ่มต้นอาชีพฟุตบอลด้วยการเป็น เป็นดาวรุ่งนะครับ ของทีมพิรักคิกาบ้านะครับก่อนที่จะมาเข้าร่วม เยาวชนของเซาเปาโลในมกราคมปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับไม่ไม่นานสามปีที่แล้วเองนะฮะ และทางด้านของเบอร์ลาโดครับเคยติดทีมชาติบราซิลชุดอายุไม่เกินยี่สิบปีเนี่ยสามเกม three caps นะฮะซึ่ง สไตล์การเล่นของ ของเบอร์ลาโดเนี่ยรายงานจาก โก ดอท คอม นะครับเขาบอกว่าเบอร์ลาโดเป็นคนที่ คือยืนเป็นกองหลังตัวซ้ายนะครับหรือบางทีก็เป็นเล่นแบ็กซ้ายครองบอลได้ดีนะครับการจ่ายบอลอะไรทำได้ดีแต่บางครั้งการผิดพลาดส่วนบุคคล อาจจะต้องปรับแต่การจ่ายบอลการอะไรนี่คือหนึ่งสิ่งที่เอนโซมาเลสกาอาจจะอยากจะดู อยากจะเสริมทัพเข้ามานะครับ แต่และหนึ่งปัญหาของเบอร์ลาโดเวลา เจอ การ pressure ของกองหน้า เบอร์ลาโดอาจจะมีความผิดพลาดในตรงนี้สำหรับลูคัสเบอร์ลาโดนะ และก็สมาธิในเกม concentration has improved in the last couple year ปัญหาของเบอร์ลาโดคือการสมาธิในเกมแต่มันดีขึ้นในสองปีที่ผ่านมา last couple year นะฮะ นี่ครับเอารูปให้ดูนี่คือเป็นทางด้านของ ลูคัสเบอร์ลาโดฮะ อ่านี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกับทุกคนกันนะฮะ ก็ยังไม่ได้ยื่นนะครับแต่มีข่าวว่าสนใจแล้วเลสเตอร์ซี่ก็มีงบนะครับยี่สิบล้านยูโรหรือประมาณ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันวันนี้ breaking เลยนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe แล้วก็รอลุ้นกันว่ามกราคมนี้จะเสริมใคร แต่เริ่มมีข่าวมาแล้วว่ามันจะเข้าตลาดมกราคมแล้ว ยังไงฝากติดตาม Football Station นะครับ บ๊ายบายจ้า